เอ่อพัดลมดัง นะ ส่ายส่ายดังนะครับผมก็เช็คแล้วเป็นมอเตอร์ส่ายนะครับ ตอนแรกหยอด อ่าจะน้ำมันด้านนอกนะที่แกน เนี่ยหยอดเข้าไปแล้วมันมันก็ยังดังนะครับก็เลยต้องแกะ แกะก็ไม่เคยแกะเหมือนกันก็แกะครั้งแรกนะครับแกะแล้วโอ้โหอันนี้ทำความสะอาดไปส่วนหนึ่งแล้วนะมันเหนียวอะจระบีเหนียวมากเลยครับดำมากเลย ก็เลยเช็ดล้างทำความสะอาดนะเอาเครื่องมือไม่ค่อยมีก็ได้เท่านี้แล้วก็เติมจระบีไป จระบี <laughs> ก็เป็นจระบีลอกนะครับของซีเซอร์นะจระบีตัวนี้นี้น้ำมันนะเติมเข้าไปแล้วแต่ตัวนี้มันมันจะไม่ค่อยเหนียวเท่าไหร่นะครับก็คาดว่ามันเวลามัน ไม่ค่อยเหนียวมากเนี่ยเวลามันจะเขาเรียกว่าแห้งเนี่ยมันจะไม่ติดเป็นคราบดำๆอย่างนี้นะอันนี้ความคิดส่วนตัวนะครับเดี๋ยวมา ใส่แล้วทดสอบกันว่าจะหายดังหรือเปล่านะ เปิดเบอร์สามเลย นะครับเห็นไหมสายตรงนี้ก็ทาไว้จระบีของซีเซอร์ไม่ดังตอนแรกมันดังนะครับมันดังดังว่าตัวนี้แหละ เห็นไหมหมุนได้ปกติละ ไม่ดังนะครับ เห็นไหม โอ้ผมใช้มาหลายปีมากก็ไม่ต่ำกว่าห้าปีมั้งครับ พัดลมนี้นะ ยี่ห้อนี้รับรองว่า ดีเหมือนกันนะครับพัดลมตัวนี้นะยี่ห้อนี้ <laughs> ทนมากนะครับข้อดีของ คนตกปลาอย่างนี้แหละมีอุปกรณ์นิดหน่อย โอเค เงียบๆเลย เดี๋ยว